โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Hunter บี ที วี และเกมที่คุณกำลังดูอยู่ก็ XSHOT ครับ ผมเล่นออนไลน์ครบเท่าไหร่ไม่รู้มันสะสมเวลาเอา แล้วไปแลกสิทธิ์ครับได้ โอ้โห Sentinal SP Trasformor ครับ ก็ สิบเจ็ด ชั่วโมงได้รับมา หนึ่งวันครับ เราจะมาเล่นในคุ้มครับ คือสุดยอดมาก ไปเล่นด่าน เล่นด่านไหนดีครับ อยากเล่นมากนะครับ เราก็มาอยู่ เอาเดี๋ยวทำไมกระตุกแป๊บนึง <laughs> ได้แค่ร้อยเดียว อะไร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  นี่ครับโคตรแรง โอ้โหทำไมมันดังเกิน เดี๋ยว <laughs> ดังกว่าเสียงพูด อือหือใครไม่ไปปรับวะ ไม่ต้องมาแลก ไม่รับแลก ไม่ไม่แลก ไม่ต้องมา ไม่โอ้ยทำไมแลก โอ้แลกแลกแลก ไม่ต้องมาแลก อย่า อย่ามาแลก ไม่ให้ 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 เห็นปืนแรงๆหน่อยก็มาขอเล่น แล้วทีเคยเห็นความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม ฮะ ไม่ต้องแลก ไม่เอา ปืน <laughs> ปืนนี้อุตส่าห์โห มันจะมาแย่งอะไรกันเนี่ยฮะ นี่โคตรแรงอ่ะ damage ดิ โอ้โห สุดยอดครับ เรียกได้ว่าคุ้มคุ้มค่าที่เล่นออนไลน์มา เออ เดบิวคิว ข้อเสียนะของปืนเวลาปืนชั่วคราวนี่ เวลาเราไม่ได้เล่นนะ ปืนแม่งก็ลดชั่วโมงไปด้วย คือเราเสียเวลา เสีย เสีย เรียกว่าเสียฟรีอะเข้าใจไหม ฉะนั้นเราต้องเล่นในคุ้มครับ มีเท่าไหร่งัดให้หมดครับ สามารถกดตัว ซี กลายเป็น snipe ได้นะครับ แต่มันเสียเวลาไปหน่อย เพราะมันเป็น Trasformor เราจะแปลงร่าง นี่ครับ นี่ สุดยอด อ่ะกลับคืนกลับคืน นี่ โห อะไรจะ fantastic ขนาดนั้น อ๋อ เย้ จัดกระสุนหมด โอ้เป็นปืนที่ดีมากครับ แป๊บห้าหมื่นแล้ว <laughs> มันจะเร็วไปขนาดไหนแป๊บเดียวห้าหมื่นแล้วครับ สุดยอดครับ ลุกไม่ได้ดูเลยวะ น่าจะไม่ได้ดู เดี๋ยวเสียเวลาขึ้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า อย่า อย่า เฮ้ยเก้าแล้วจบรอบแล้วรอบสิบแล้ว ไม่ เฮ้ยยังทัน เราจะล่อนะ อือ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 หน้าสะบัดหน้าสะบัดหน้าสะบัด เฮ้ยเลยหกตัวหกตัวหกตัวห้าวิหกตัวห้าวิหกตัวห้าวิสี่ตัวสี่ตัวหนึ่งวิ แม่งเอ้ยโอ้ ไหนนะเชื่อเลยครัช ว่าเราจะไม่ทันนะครัช เราก็ต้องรีบลงไปนะครัช โอเค หายหมดไม่กลัว แต่อย่ามาลุม เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ โดนจับ จับนะนะแต่เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลัง โอ้ต้องกดฮิวเลือดครับไม่งั้นไม่ไหว แฟงแฟง เราจะเสียสละพวกเขาดีไหมครับ ว่าให้เล่นกันมันๆหน่อย เอาไงครับสละไหม มีสี่คนมีน้อย มายอม เอาไหมเอาไหม ให้พวกเขาได้ ลองเล่นปืนนี้บ้างไหม นายเล่นปืนนี้เปล่าเดี๋ยวให้ทุกคนเลยเอาเปล่า เอาไปเอาไปเอาไปทีละคนทีละคน เชียบเรามีน้ำใจนะครับ ตายตาย โอเคเราเสียสละ มามาใครใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ มาเลย เราจะมีความเสียสละนะครับ การกตัญญูมาก <coughs> อ่ะใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ ใคร โอเค นี่ครับเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ครับ อ่าแล้วเราก็ตายก่อน เรียกว่าเป็นการให้เพื่อนนะครับ อ่าแล้วก็กดตัว H Q ครับของเราเยอะ แล้วแม่งเราก็ที่หนึ่งอยู่ดีนี่หว่า ก็เรียกเป็นการแบ่งปันนะครับน้ำใจอะน้ำใจมีไหมอะน้ำใจคนช่วยคนช่วยคนช่วย น้ำใจคนช่วยนะมีไหม มีเด้นะครับเรา ดีครับเรามีน้ำใจให้คนอื่นนะการมีน้ำใจก็ ถ้าเรามีอะไรเราก็พอพอให้ได้ก็ให้ไปนะครับ แต่ไม่แต่ยกเว้นอย่างเดียวเรื่องเงินนะ <laughs> น่าน่า มันไหมเพื่อน ตอนนี้แสนหนึ่งนะครับ โอ้บอยโฮโนเฮล ตูมเดตโกคันสไนมันก็ข้อเสียก็มีอยู่นะก็คือ มันก็เสียทุกอัน สไนเกมนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ <laughs> เดินยิงเดินยิงไปเดินยิงมาแม่งเบี้ยวกระสุนแม่งไม่โดน โอเคนะครับตอนนี้เราก็มีแต้มแสนสามครับส่วนคนอื่นก็เริ่มเริ่มตามมาครับนอกจากได้ปืนไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ให้มันก็จะ เป็นการหักหลังกัน นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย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  เออลืมบอก ถ้าใครเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นพันแปดสิบพีไม่ได้พี่ ไม่ต้องถามครับ เพราะว่า Sony Vegas เป็นอะไรไม่รู้ครับก็เลยไม่สามารถตัดต่อได้เป็นหาอะไรไม่รู้เข้าแล้วเด้งนะครับเข้าได้เด้งก็เคยก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็น Camtasia นะครับก็ต้องตาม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 แม่น้ำทั้งห้าไป เย้ ไม้หมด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  ตุ้ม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  ยายา เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนยาอ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนผมขออย่างเดียวพี่อ้วนจะทำร้ายอะไรก็ได้แต่อย่าทำร้าย ทำร้ายใครวะ ช่างมัน พี่พี่อ้วนช่างมันเถอะ <laughs> โอ้ตอนนี้ แสนห้าแล้วครับ ถ้าเกิดอยากจะอยากถ้าอยากได้มีดทอง มัน คือแบบว่าพวกแผนที่เศษแผนที่มารวมกันแล้วจะได้มีดทองใช่ไหม อย่างที่ part ที่แล้ว part ที่เท่าไหร่ไม่รู้สิบสองสิบสามสิบสี่อะไรไม่รู้อะที่ผมได้มีดทองนั่นแหละมันต้องไปเล่นด่านยากนะแต่อันนี้มันด่านง่ายมาอันนี้เป็นมาทดสอบปืน อ้าว อะไรนายมา มีทุยุทุยุอะไรทุยุอะไรกับเรา แม่ นายมีทุยุอะไรกับเรา นะ ตอนนี้เราต้อง อ้าวแม่งหมด <laughs> เพนดินรออะไร ครับตอนนี้ยี่สิบแล้วนะครับ ไวมันโกหก โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปถึงบอสเลยนะครับโอเคนะครับบอสก็เหลือครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยแต่ snipe แม่ง damage โคตรแรง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟขออย่างเดียวอย่าพ่นไฟ อย่าพ่นไฟ โอเคพุ่งมาได้พุ่งมาเลยแน่จริงพุ่งมาดิ พุ่งมาพุ่งมาอีกพุ่งได้พุ่งมา โทษ เราเป็นเพื่อนเฮ้ย my friend เฮ้ยอย่าพุ่งอย่าพุ่งเพื่อนเพื่อน เพื่อน my friend my friend เฮ้ยเดี๋ยว อย่าพ่นไฟ อุ้ยแม่งแม่งตามเราแม่งตามเรา เออ อืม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  ถ้าเกิดใครอยากได้กล่องทอง ก็ ยังยังไม่ต้องขาบเอาก็ได้ เขาเรียกว่าขอฟาร์ม เรียกว่าฟาร์ม <laughs> ฟาร์มยาว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าว้ามาดิเพื่อน เราตกใจแน่เลยเพื่อน เลือดเราก็จะหมดหมดอยู่นะเพื่อน เพื่อนใจเย็นนะเพื่อน เอาให้จบเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน หนึ่ง fuck bitch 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 ไอ้ bitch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  เฮ้ยไอ้บิดไอ้บิดไอ้ไอ้บิดไอ้บิด อ่ะพระเดชศึก ขว้างระเบิดไปแล้วไฟเวลาโฮ ยาคิวระเบชเย่ ชนะ จบรอบ แค่นี้แหละ รีวิวแค่นี้ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้สองแสนว่ะ ที่หนึ่ง มันเป็นแบบเนตเตอร์เนตเตอร์เนตเตอร์เตอร์ โอ้ย โอ้สุดยอดครับ แล้วเราก็จะมาดูของกันครับ มันจะไม่ drop แผนที่ให้นะครับ อ่า เรามาเปิดกันได้ อ๋อ ได้ปืน ปืนเดิม อุ้ยได้ลุ้นเหรียญด้วยว่ะ ได้ลุ้นตังค์ด้วย ลุ้นตังค์ โอเค ได้มาห้า อันนี้ออนไลน์เหมือนกันนะครับ อืม อันไหนออนไลน์บ้างวะ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ขายเลย แต่มันก็แรงอยู่เนี่ย ขายคือระบบเท่าไหร่ โอเค ไร้สาระละ เอ่อ Heaven Head Machine Gun อ๋อ เป็นปืน เป็นปืน ยังไงวะ แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเราออกก่อน มันเป็นปืนติดแขนอะ ใช่ไหม ปืนเหมือนปืนแกลลิงมินิเนี่ย มันติดแขนสองข้าง แต่ข้อเสียมันก็คือยิง ยิงแบบ กระสุน เปลืองกระสุนมากสุดอะ โอ้โห ทำลาย บวก บวก โอ้โห สีแดง สีแดงนี่ลดหรือบวกไม่รู้นะ ยิงเร็ว เพิ่มมา เออ น่าจะลด โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นการรีวิว น้อยนิดเดียวนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์นะครับ สำหรับวันนี้ Hunter Build ที วี ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ